ช่วงเวลาตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับบอม จากประสบการณ์ของบอมเนี่ยสิ่งที่เราทำหลังเวลาตื่นนอนจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมี energy กับโฟกัสมากขนาดไหนกับงานที่เราต้องทำในวันนั้น วันนี้ผมเลยอยากมาแชร์ morning routine ที่ทำให้บอมเริ่มวันได้อย่างมีคุณภาพนะครับ มาเริ่มที่ตอนตื่นนอนนะครับ เวลาการตื่นนอนของบอมเนี่ยก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เป้าหมายของบอมคือการนอนให้ครบ แปด ชั่วโมง แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการจัดเวลานอกเหนือจาก แปด ชั่วโมงนั้นให้มีคุณภาพที่สุด ปกติบอมเองก็จะตื่นช้าหน่อยเป็นเวลา สิบ โมงหรือว่า สิบเอ็ด โมงนะครับนาฬิกาปลุกที่บอมใช้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาปลุกของจริงนะครับ ไม่ใช่ใช้โทรศัพท์เป็นนาฬิกาปลุก หรือช่วงหลังๆก็คือให้ Apple Watch มันสั่นปลุกที่ข้อมือนะครับ เหตุผลก็คือตอนเช้าบอมอยากจะบล็อกเวลาไว้ไม่ให้ใช้โทรศัพท์หรือว่าโซเชียลมีเดียเลยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราใช้โทรศัพท์เป็นนาฬิกาปลุกก็คือเราจะเผลอกดเข้าไปในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างแรกแล้วก็ไถ feed ไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คืออยู่บนเตียงแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปครึ่งชั่วโมงนะครับ พอตื่นนอนแล้วก็ไปแคะขี้ตาบ้วนปากนะ เสร็จแล้วก็มาดื่มน้ำประมาณแก้วใหญ่ๆแก้วหนึ่งนะ อันนี้สำคัญมาก พอเรานอนไป แปด ชั่วโมงก็แปลว่า แปด ชั่วโมงที่ผ่านมาร่างกายเราไม่ได้รับน้ำเลย พอดื่มเข้าไปก็ทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองเกิดใหม่ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายของเราตื่นขึ้นด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มากินอาหารเช้าแน่นอนว่าระหว่างกินเนี่ยก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าจะแทนด้วยหนังสือแทน นอกจากการให้เวลากับการอ่านตอนกินอาหารเช้า จะช่วยให้บอม reach goal การอ่านของบอมแล้ว มันยังทำให้รู้สึกว่าความเงียบกับสมาธิที่ต้องใช้ในการอ่านหนังสือ มันเป็นการ warm up สมองบอมตอนเช้านิดนึงด้วย ส่วนตัวอาหารเช้าเองบอมแทบจะกินเหมือนเดิมทุกวันเลยนะครับ จะเป็นเซตเดิมทุกวันเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร whole food ที่โปรตีนสูง carb ไม่สูงมาก แล้วก็ทำให้อิ่มได้นานนะครับอย่างแรกเลยจะเป็นขนมปังโฮลวีตสองแผ่น ปกติก็คือจะทาเนย ทา peanut butter หรือว่าทำเป็นแซนด์วิชแบบพวกแฮม พวกซาลามี่อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ mood แต่ละวันนะ อย่างที่ สอง ก็คือจะเป็นกรีกโยเกิร์ตประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กรีกโยเกิร์ตก็จะให้พลังงานได้นานกว่าโยเกิร์ตธรรมดาที่ส่วนใหญ่จะใส่น้ำตาลเยอะเป็นหลัก อย่างที่ สาม ก็คือจะเป็นบาร์ถั่วนี้นะครับ จะเป็น peanut กับแอลมอนด์แล้วก็มี peanut butter อยู่ข้างล่างหนึ่งแท่งนี้มีโปรตีนแล้วก็แคลที่สูงช่วยให้เพิ่มพลังงาน แล้วก็ช่วยให้บอมกินแคลถึง goal ของบอมนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือเวย์โปรตีนหนึ่งสกู๊ปครับ จะมาช่วยให้ถึงเป้าหมายโปรตีนของแต่ละวัน default อาหารเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าบางทีก็จะมีเพิ่มไข่หรือว่าไส้กรอกหรือว่าเนื้อสัตว์เข้าไปด้วย หลักๆ ก็จะเป็นอาหารที่ให้พลังงานตอนเช้าได้เยอะพอสมควร แล้วการที่เรากินเหมือนเดิมทุกเช้าก็ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาคิดว่าเราจะกินอะไรวันนี้ แล้วเรื่องสารอาหารก็จะเหมือนเดิมทุกมื้อทำให้เราไม่ต้องคำนวณบ่อย แล้วก็ทำให้เรา plan ได้ง่ายนะ กินอาหารเสร็จก็เป็นช่วงเวลาของกาแฟนะครับ กาแฟที่บอมกินก็จะเป็นกาแฟดำเฉยๆธรรมดาเลย แล้วสำหรับใครที่กินกาแฟเนี่ยก็ควรเลือกกินเป็นตอนเช้ามากกว่าตอนบ่ายนะครับ เพราะถ้ากินกาแฟหลังบ่ายสองโมงก็จะทำให้ตอนกลางคืนเราหลับได้ยากขึ้นนะ ช่วงเวลานี้ก็คือจะเป็นช่วงที่บอมรอให้อาหารย่อยก็คือจะมาเขียนพวก to do list หรือว่ามาดู time block ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง หรือบางทีถ้าเขียนไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้าแล้ว ก็คือจะมาอ่านหนังสือเล่มที่อ่านตอนกินข้าวเช้าอยู่ต่อนะครับ พอรู้สึกว่าอาหารมันพอย่อยแล้วก็ถึงเวลาของ workout ประจำวันบอมจะออกกำลังกายเป็นตารางแบบ push pull leg นะครับ ตารางแบบนี้จะทำให้เราออกกำลังกายส่วนเดียวกันได้ถึง สอง ครั้งต่ออาทิตย์ แล้วมันยังทำให้เราต้องออกกำลังกาย หก วันต่ออาทิตย์ทำให้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มาช่วยฝึกวินัยของเรานะครับบอมเคยลองตารางออกกำลังกายที่เป็นแบบวันเว้นวัน แล้วบอมสังเกตว่าวันที่บอมได้พักเนี่ยบอมก็ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่ต้องออกกำลังกายไปทำอย่างอื่นอยู่ดี อย่างเช่นการนั่งดูคลิป YouTube หรือว่าการเล่นโทรศัพท์ มันก็เลยทำให้บอมคิดว่าการ include การออกกำลังกายมาอยู่ใน routine ของทุกวันก็น่าจะดีกว่า แล้วแถมมันทำให้ progress การออกกำลังกายบอมไปได้เร็วกว่าด้วยนะครับ การที่เรามาออกกำลังกายใน morning routine เนี่ยบอมรู้สึกว่ามันเป็นการ spark ไฟพลังงานของเราภายในวันนั้นนะ มันค่อนข้างย้อนแย้งกันนิดนึง เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยการที่เราจะมีพลังงานเราต้องใช้พลังงาน มันอาจจะไม่ใช่ workout จริงๆ จังๆ ก็ได้ แต่ว่าแค่ movement ธรรมดาอาจจะไปเดินข้างนอกหน้าบ้าน หรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้ขยับร่างกายนิดนึง ก็รู้สึกว่ามันเพิ่มพลังให้กับตอนเช้าของเราแล้ว workout ปกติของบอมเนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าวันไหนที่ตารางแน่นหน่อยก็คือจะใช้เป็นการ stretch แทน แล้วก็ move workout ไปที่ตอนกลางคืนนะครับ พอ workout เสร็จแล้วก็ถึงเวลาอาบน้ำนะครับ ตอนอาบน้ำก็ไม่มีอะไรมาก ปกติบอมก็จะอาบน้ำด้วยน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าการอาบน้ำล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเนี่ยก็คือจะทำให้ผิวของเราไม่แห้ง อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมาช่วยในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้เร็วขึ้น แล้วก็ยังช่วยลด anxiety ให้ด้วยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือการอาบน้ำเย็นเป็นอะไรที่ทำยากแล้วก็ไม่ได้สบาย การที่เราอาบน้ำเย็นทุกเช้าก็เหมือนกับเราได้ฝึกการทำอะไรยากๆทุกเช้า ทุกครั้งที่ผมอาบน้ำเย็นเนี่ยผมก็คือจะนึกถึงไอเดียนี้ที่ผมเพิ่งอ่านมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่า suffering ส่วนใหญ่ในชีวิตของเราเนี่ยมาจากการที่เราหลีกเลี่ยงหรือว่างอแงที่จะไม่ทำมันนะครับ เหมือนกับตอนอาบน้ำเย็นที่เราจะค่อยๆเอามือไปแตะเอาเท้าไปแตะก่อนแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนาวแน่เลยมันต้องหนาวแน่เลย แต่จริงๆแล้ว suffering มันก็คืออยู่แค่ตอนนั้น พอเราเอาทั้งตัวเข้าไปอยู่ในน้ำเย็นแล้วเนี่ยมันก็แค่เย็น การที่ร่างกายเราบอกว่ามันเย็นกับการที่สมองของเราบอกว่ามันเย็นมันก็ไม่เหมือนกัน เราควรเชื่อร่างกายของเรามากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่สิ่งที่เราสมองเราคิดเนี่ยมันก็คือจะทำให้มันดูยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริงทำให้มันดูน่ากลัวทำให้มันดูยากกว่าความเป็นจริง นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมบอมถึงอาบน้ำเย็นนะครับพอพอเราเข้าใจไอเดียนี้แล้วแล้วก็ฝึกตัวเองแล้ว ครั้งต่อไปที่เราเห็นอะไรที่มันดูเหมือนจะยากหรือว่าไม่น่าทำเราก็จะสามารถเดินเข้าไปในน้ำเย็นได้ทันทีในด้านอื่นๆของชีวิตนะครับพออาบน้ำเสร็จก็เป็นการ get ready นะครับ ตอนนี้ skin care routine ของบอมก็เป็นอะไรที่ simple มากๆ จริงๆ ใช้แค่ สาม อย่างเองนะ ตอนนี้จะมีแค่เริ่มต้นด้วย moisturizer จะใช้เป็นของ CeraVe นะครับ เป็นเนื้อโลชั่นก็คือจะบางๆหน่อย บอมปกติเป็นคนหน้ามันมากก็คือควรจะใช้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยยาแต้มสิวนะครับ ที่ผมใช้ปกติเลยเนี่ยก็คือจะเป็น Benzac แบบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้จะแต้มแค่บางๆ ตรงที่เป็นสิวนูนๆขึ้นมา ใช้ทาหลังมอยส์เจอไรเซอร์นะครับ ส่วน step ที่ สาม ก็คือจะเป็นกันแดดอันนี้สำคัญมากๆ ตอนนี้ผมใช้กันแดดของดรพงศ์นะครับ ก็เนื้อเบาดีไม่รู้สึกหนักหน้าแล้วก็เกลี่ยง่ายนะครับ ไม่ทิ้งคราบขาว เวลาทากันแดดก็คือจะทาเยอะหน่อยนะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันซึมเข้าไป ก็อย่าลืมทาตรงคอแล้วก็ตรงหูด้วยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสกินแคร์สาม step ง่ายมากๆ มีแค่บางวันที่อาจจะเพิ่มเซรั่มมาเป็น step แรกก่อนทุกอย่างเลยนะครับ พอสกินแคร์เสร็จแล้วก็เซ็ตผมนะครับ อันนี้ก็ simple เหมือนกันแค่เป่าผมเฉยๆเลย วิธีการก็คือพยายามยกโคนด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางด้วยลมร้อนนะครับ พอเริ่มโอเคแล้วเนี่ยก็คือเป่าด้วยลมเย็นเพื่อล็อกมันไว้อยู่ ที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องเป่าให้แห้งแบบแห้งจริงไม่มีความชื้นอยู่นะครับ ไม่งั้นผมอาจจะลีบได้หลังจากที่เราเป่าเสร็จ อีกอย่างหนึ่งก็คือบอมไปดัดผม volume มานะครับ ก็คือทำให้การเตรียมตัวการเป่าผมเนี่ยง่ายขึ้นมาก ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมตรงแบบตรงตรงเนี่ยก็คือมันจะจัดการยากกว่านี้มากนะครับใครที่ผมตรงแล้วมีปัญหาผมลีบหรือว่าไม่อยากมานั่งดัดทุกวันเนี่ยก็คือแนะนำได้เลยนะครับลองไปดัดดูได้ พอเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะทำงานอะไรก็ตามที่เราตั้งใจจะทำวันนั้นแล้วนะครับประเด็นหลักก็คือการมี routine ที่เราสามารถทำตามได้ทุกวัน หา routine ที่เพิ่ม energy และโฟกัสให้กับเราในตอนเช้า เพื่อที่เราจะสามารถคง energy แล้วก็โฟกัสนี้ไปได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา หวังว่าจะชอบคลิปนี้แล้วก็มีประโยชน์กับการปรับเอาไปใช้ในชีวิตของทุกคนนะครับเสร็จแล้วก็กดดูคลิปนี้ต่อได้เลยครับ จะเป็นคลิปที่บอมพูดเกี่ยวกับการจัดการเวลาให้ใน หนึ่ง วันเนี่ยเราทำอะไรได้มากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ